ถ้าจะถ้าจะมีใครสักคนต้องเป็นคนที่แบบคอย cheer up เรามากกว่า
Never believed that love is real.
เข้าใจชีวิตเรา เข้าใจการทำงานของเราต้องเข้าใจเราแบบมากๆถึงจะ
Never dreamed I'd find true love till you came into my life.
รู้สึกว่ามันมันใช่ นี่ยังไม่เจอนะพี่ยังไม่เจอเลย แล้วเราก็เลือกแล้วว่ามันก็รู้สึกว่ามันใช่มากๆอะไรเงี้ยครับ
In
ถ้าสมมติว่าถ้าวันหนึ่งชอบใครคือคงแบบมันคงต้องเป็นเขาที่แบบว่าเหมือนเขาคงจะเป็นสเปคของเราทั้งหมดแล้วก็แบบถ้าไม่ใช่เขาก็คงไม่ใช่คนอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบต้องเป็นคนนี้แล้วก็คงจะแบบต้องรักแต่คนนี้อย่างนี้หรือเปล่า
มันมีแค่คนคนเดียวเท่านั้นนะครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าคนคนนี้แหละเราพร้อมจะใช่ละเราพร้อมจะอยู่นั่นแหละมันคือความรักสำหรับผม ใช่ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรด้วยผมถ้ามันคือใช่คือต้องใช่ใช่
Gxxod Richy น่ารักมาก ก็โชคดีมากๆใช่ครับโชคดี อืม อุ้ยอุ้ย
พี่ก็บอกว่าอยากมีแฟน สวย
We don't need to look for the reasons.
แบบ
ครับ
All that I know are these feelings
ต้องรอคอย
will never leave me.
ชอบผู้หญิงที่เป็นตัวเองครับ แล้วก็คือบุคลิก ภายนอกเราก็มองอยู่แล้วแหละก็ต้อง
This is meant to be.
สวยน่า รักขาว
No matter what our future holds, I'll never ever let you go.
ใช่จริงๆสำหรับเราเราก็พร้อมที่จะเปิด ตัวอะไร
'Cause I finally found you. After all we've been through once, always so far away.
ถ้าไม่เจอคนที่ใช่ ก็ชีวิตมันก็ยังอีกยาวไกลอะพี่เราก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เจอคนที่ใช่ คนที่ใช่มันก็จะใช่เอง
Never believed in destiny. Never believed that love is real. Never dreamed I'd find true love till you came into my life.
เจอคนแบบ นี้ไม่ได้แบบเป็นแบบที่เขาเป็นเราก็ไม่ได้อยากมีแฟนไม่ได้อยากมีใครเรา happy อยู่แล้วแต่พอมีคนหนึ่งที่แบบเขาเป็นแบบ
Destiny. Do you believe it's meant to be?
นี้แบบจนเรารู้สึก ว่า นอกจากอยู่ คนชอบอยู่คนเดียว
No one needs to understand.
แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบอยากมีเขาในชีวิตด้วย
But when you hold my hand, I never believed in destiny. Never believed that love is real. Never dreamed I'd find true love till you came into my life. Do you believe it's meant to
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณที่เปิดใจแล้วก็ที่เชื่อใจกันนะแล้วก็เราสัญญาว่าจะดูแลให้ดีที่สุดแล้วก็เราอยากประสบความสำเร็จแต่เราไม่อยากประสบความสำเร็จคนเดียวเราอยากมีเขาด้วย
Never dreamed I'd find true love till you came into my life. Do you believe in destiny? Do you believe it's meant to be? No one needs to understand, but when you hold my hand, I never believed in destiny. Never believed that love is real. Never dreamed I'd find true love till you came into my Do you believe in destiny? Do you believe it's meant to be? But when you hold my hand, I do.